มุมเซ็กซี่ก็ไม่ธรรมดา ส่องนอกสนามน้องมดจวง นักตบสาวดาวรุ่งในลุคสุดแซ่บก่อนติดตามฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ สวยวันสวยคืนจริงๆสำหรับน้องมดพัทยาจวงจันทร์หรือชื่อเดิมคณิษฐาจวงจันทร์ที่แฟนๆวอลเลย์บอลรู้จักเธอตั้งแต่สมัยเยาวชน และมีชื่อเล่นในหมู่สาวกลูกยางไทยว่าน้องมดจวงนั่นเอง น้องมดเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร เป็นสาวขอนแก่นโดยกำเนิด เกิดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี สังกัดสโมสรวอลเลย์บอลขอนแก่นสตาร์วีซี เล่นในตำแหน่งหัวเสา เริ่มต้นสร้างชื่อเสียงมากับทีมโรงเรียนหนองเรือวิทยา ก่อนติดทีมชาติตั้งแต่ระดับเยาวชน จนไปถึงโอกาสในทีมชาติชุดใหญ่ ลุยศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง ด้วยผลงานที่โดดเด่นสมัยเป็นดาวรุ่งของน้องมด คือการคว้าเหรียญเงินวอลเลย์บอลหญิงยุวชนชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบสี่ ที่จังหวัดนครราชสีมา และเหรียญทองแดงวอลเลย์บอลหญิง รุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบหก ที่โคราชเช่นกัน ปัจจุบันนับตั้งแต่เข้าศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยศรีปทุม น้องมดได้สลับคราบสาวผมสั้น ลุคทอมบอย ที่ติดตาแฟนลูกยางไทยสมัยวัยแรกรุ่น กลายเป็นสาวสะพรั่งเต็มตัว แถมยังพัฒนาความสวยโดดเด่น จนมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และนี่คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ